ว้าว น่ากินมากค่ะ signature ที่ร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ข้าวขาหมูก็
ก็มาแล้วยืนหนึ่งเหมือนกันอื
ใช่ใช่ลูกค้าก็ชอบชอบเหมือนกัน
ม ค่ะมากี่ปีแล้วอะคะ
เออถ้าอยู่ตรงเนี้ยสามปีค่ะแต่ว่าถ้าที่แม่เปิดอะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่
ค่ะ โอ้ สูตรยี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ โอ้ น่ากินมากค่ะ ขาหมูนี่วันละประมาณกี่ขาอะคะ
สิบกว่าขาค่ะพี่ใช่ตอนนี้
โอ้สิบกว่าขาเลย อืมอ่า
ขาหมูสับค่ะ
ขาหมูสับนะคะ ว้าว โอ้ อืม อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ วันนี้ตักพามา แนะนำร้านอาหารเด็ด ร้านเนี้ย ตักจะบอกว่าตักมากินแล้วก็คือประทับใจมาก อร่อยมาก ก็เลยอยากจะแนะนำให้ เอฟ ซี นะคะ ได้มาทานกัน นั่นก็คือร้านหมงก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชม ใช่ไหมเธอ
ใช่ใช่
เอ่อ แล้วก็พิกัดร้านตรงนี้นะ วันนี้ตักอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติอยู่ อ่า อยู่แถวตลาดพึ่งหลวงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวตักจะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตักจะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ ร้านเขาเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ แต่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคุณผู้ชม เขาจะมีแบบมีคากิ มีก๋วยเตี๋ยวคากิ มีอ่า ข้าวขาหมู แต่เมื่อแต่เราเคยมากินข้าวอ่าข้าวขาหมู แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวขาหมู เนาะ คืออร่อยมากเลยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศในร้าน ภายในร้านเขาเนี่ยจะเป็นห้องแอร์นะคุณผู้ชม โอ้ นี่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  อ่ะ นี่ ภายในร้านเขาจะเป็นแบบบรรยากาศในร้านคือเป็นห้องแอร์ เย็นฉ่ำเลยคุณผู้ชม เนี่ย บรรยากาศในร้านคือดีมากๆค่ะ เขาจะเป็นแบบห้องแอร์แบบนี้เลย เนี่ย บรรยากาศดีมาก เอาจริงๆเมนูทางร้านเนี่ย ตั๊กจะแนะนำเป็นอะไรดี แต่ว่าหลักๆเขาเนี่ย signature ของทางร้านเนี่ยเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ แต่ว่าที่ร้านเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่า ก๋วยเตี๋ยวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ เนี่ย แล้วราคาคือไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะ นี่ ราคาจะเริ่มต้นที่ห้าสิบนะคะถึงหกสิบบาทแค่นี้เองส่วนเป็นพวกคากิเป็นเครื่องในเป็ดก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบคากิขาหมูแปดสิบบาทเองค่ะ น้ำอัดลมก็มีมีน้ำสมุนไพรด้วย ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ โอ้นี่ค่ะ ที่ร้านเขาจะมีแบบความเปื่อยแบบฉ่ำๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะนี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆเลยนะคะที่ร้านเป็นห้องแอร์คือตั๊กชอบมากเลยคือเป็นบรรยากาศแบบห้องแอร์แบบเย็นๆเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบข้าวขาหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
อันนี้เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงเอ่ยคะ
เอ่อเปิดเก้าโมงเช้าค่ะปิดสี่โมงเย็น
ค่ะ ถึงสี่โมงเย็นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่สี่โมงเย็นหยุดทุกวันพุธ
อ๋อ ค่ะ หยุดทุกวันพุธหยุดวันเดียวค่ะคุณผู้ชม
ใช่ วันเดียว
ค่ะ
ค่ะ
น่ากินมากค่ะ อันนี้คือพิเศษหรือว่าธรรมดา
พิเศษค่ะอันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษ
ค่ะ หยุดวันพุธวันเดียวนะคะ เนื้อเนื้อแบบฉ่ำๆเปื่อยๆค่ะ ว้าวน่ากินมากค่ะ signature ที่ร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ข้าวขาหมูก็
ก็มาแล้วยืนหนึ่งเหมือนกันอื
ใช่ใช่ลูกค้าก็ชอบชอบเหมือนกัน
ม ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็ดนะคะอันนี้เป็ด อันนี้ทางร้านนี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
เออถ้าอยู่ตรงเนี้ยสามปีค่ะแต่ว่าถ้าที่แม่เปิดอะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่
ค่ะ โอ้สูตรยี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ ก็คือตอนนี้แม่ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคะก็คือมาสืบต่อ
ใช่ใช่แม่ทำไม่ไหว
อืม เป็นเป็ดนะคะ อันนี้เพิ่งมาทำเป็นห้องแอร์นี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
เออเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะต้นปีหกหกใช่ค่ะ
เป็น อ๋อ ค่ะ สมัยก่อนก็คือจะเป็นแบบร้านโล่งๆเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นแอร์เลยค่ะตอนนี้นั่งแบบเย็นๆฉ่ำๆสบายมากค่ะ
ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แต่ข้าวมันไก่ไม่ใช่ไม่ได้มีใช่ไหมคะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวไก
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
่
แล้วก็ข้าวขาหม
อ่า อ่าข้าวขาหมูคากิค่ะ
ู ข้าวคากิอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวหน้าเป็ด
จ้ะ
ก็ก็
ธรรมดากี่ชามพี่อ้อ
เอาโอเค
ลูกค้าในร้านนะคะคุณผู้ชม
อันนี้โต๊ะห้าแล้วก็นี่โต๊ะสิบสามเก้าร้อยเก้าบาท
บรรยากาศตอนเที่ยงนี่คือจะจะเยอะเลยค่ะลูกค้าจะเยอะเลยตอนเที่ยงนะคะ
แห้งไม่งอก
โดยที่ใส่โต๊ะ โต๊ะสาม เจียวขาหมูนะโอ้เค
โอ น่ากินมากค่ะ ขาหมูนี่วันละประมาณกี่ขาอะคะ
สิบกว่าขาค่ะพี่ใช่ตอนนี้
โอ้สิบกว่าขาเลย
เนื้อหนังได้ปกตินะพี่อ้อก๋วยเตี๋ยว
อานี่ค่ะน่ากินมากค่ะ
ค่ะ กินนี่เหรอพี่อ้อ
ใช่ แล้วเราปิดก่อนเลย
ว้าว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
เออสิบกว่าตัวสิบห้าตัวค่ะ ประมาณนั้นสิบห้าสิบหกตัว
โอเค แล้วเราขับทำ
ทำไวมากค่ะ ว้าว
ทำเอาที่หลัง ทำ เลยโต๊ะสิบสอง
ขาหมูค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็เส้นเล็กไก่เป็ดธรรมดาต้อง
น่ากินมากค่ะโอ้โฮ
ข้าวเปล่า ข้าวเปล่าสองจานพี่ใส่ที่มันต้องใส่จาน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่ก็ขายดีนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวขาหมูเนี่ย ตักแนะนำเลยนะคะ
นิววางไว้เลย
ว้าว
เอ่อก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวขาหมูต้องสั่ง
มีเป็ดเหมือนกัน อ๋อได้ได้ได้ ได้ ทำแล้ว ทำเสร็จแล้ว ข้าวหมูสับที่ธรรมดา
แบบนี้ อันนี้จะเป็นอ่า
ขาหมูสับค่ะ
ขาหมูสับนะคะ ว้าว น่ากินมาก ถ้าเป็ดนี่ราคายกตัวนี่คือมีขายไหมคะที่นี่
มีค่ะพี่เอ่อเริ่มต้นที่สี่ร้อยแปดสิบถ้าตัวใหญ่ๆก็จะประมาณห้าร้อยยี่สิบประมาณนี้
ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ อื ม
ได้เลย
ได้เลย ครึ่งตัวก็ได้เหรอคะ
ใช่ ได้ครึ่งตัวก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะหมูสับหรือว่าเทศกาลแบบอยากได้เป็ดไปไหว้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อ สั่งได้เหมือนกัน
ได้เลยไก่ก็ได้
ค่ะค่ะ
อย่างบางทีถ้าแบบไม่มีในเมนูอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นพวกข้าวลูกค้าอยากจะกินแบบข้าวผสมกันอย่างเงี้ยเป็ดกับหมูอะไรเงี้ยก็คือแบบสั่งได้ใช่มีลูกค้าสั่ง
อ๋อ มิกซ์รวมกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าสั่งเยอะเหมือนกันเป็ดกับหมู
อืม
อันนี้ไม่หนัง
ค่ะ หนังล้วนค่ะ น่ากินมากค่ะ ตริงค่ะคุณผู้ชม เราก็ได้มาแล้วนะคะ วันนี้ตั๊กสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ขาดไม่ได้นะคะ signature ของทางร้าน เป็ดเขาเนี่ยจะไม่มีความสาบความเหม็นไม่มีนะคะ ดีมาก นี่เริ่มด้วยแรกเมนูแรกก๋วยเตี๋ยวเป็ด เมนูที่สองคือ อันนี้ของตากล้องนะ บะหมี่หยก บะหมี่หยกเป็นอะไรเธอขาหมูอ่าเนี่ย
ใช่ ขาหมู อ่า
ขาหมูเขาจะมีความแบบชิ้นโตๆ แล้วก็มีความแบบนี้ นี่มันแบบฉ่ำๆ โอ้ คอลลาเจนเต็มๆค่ะคุณผู้ชม ตามด้วยขาดไม่ได้เลย ต้องเป็นคากินะคะ นี่ เพิ่ม เพิ่มคอลลาเจนให้ตัวเองนิดนึงนะ เออ เขาจะมาแบบเป็นแบบขาแบบแบบนี้เลยนะคะ นี่ ความเปื่อยความฉ่ำเนี่ย ตักให้ระดับแบบความเต็มสิบเลยนะ จริงๆ วันนึงเป็นขาหมูวันสิบขานะ
สิบกว่านะ
อืมอืม ดูดิ ดูชิ้นนี้ โอ้ แต่อยากจะบอกว่าร้านนี้นะ เด็ดจริง เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ คือมาทานแล้วคือประทับใจก็เลยบอก เฮ้ย เอาจริงๆอ่ะ คือเดินผ่านร้านอ่ะ เขาแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ เราก็เลยว่า เออ ลอง ลองมาชิมดูอะไรเงี้ย แต่พอเข้ามาแล้วร้านเป็นห้องแอร์ บรรยากาศคือดีมาก
ใช่ร้านพี่ร้านพี่เขาสะอาดมาก
ฟีลแบบ ยังเย็น เออ แล้วสะอาดแบบ
สะอาดมากนะครับ
เย็นสบาย แล้วคือไม่ได้มีแค่เป็ดอย่างเดียว มีคากิขาหมู มีข้าวคือครบเลย ใครที่ไม่ทานเป็ดก็คือมาทานก๋วยเตี๋ยวขาหมู
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวคากิได้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้
ใช่
นะคุณผู้ชม
มีข้าวขาหมู
อืม ข้าวขาหมู แต่วันนี้เราจะมาทานเป็ดนะคะ นี่มาเริ่มแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะมากันแบบนี้เลย ราคาเนี่ยคือเริ่มต้น ห้าสิบ นะคะ ธรรมดา ถ้าพิเศษเนี่ย หกสิบ นะ ใครที่แบบ ตังว่า ห้าสิบ นี่คือแบบเยอะแล้วนะ เนี่ย อ่า ตังชอบกินหมี่ขาวเนาะ นี่ นี่เลย ใครที่ชอบเครื่องในมีอะไรเนี่ย คือ คือสั่งได้เลยค่ะ เครื่องในเป็ด ไม่เอาเลือด ไม่เอาอะไร คือสั่ง สั่งได้เลยนะคะ นี่ ชามนี้ อืม อืม อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม อืม อืม ชิ้นโตมาก ขออนุญาตยกนะคะ อืม อืม เนื้อเป็ดเขาจะไม่มีแบบกลิ่นสาบเลย เราไม่มีความเหนียวนะ เป็ดเขาเนื้อ เนื้อเป็ดเขาจะมีความแบบนุ่มมากอะ
อ่าแนะนำนะครับให้มาก่อนเที่ยงนะครับถ้ามาเที่ยงนี่ไม่มีโต๊ะนั่งนะ
อืม อืม ถ้ามีตัวนั่งลูกค้าจะเยอะหน่อยตอนเที่ยง
ใช่ ตอนเที่ยงลูกค้าเยอะมากนะครับไม่มีโต๊ะนั่งนะครับต้องรอนะครับผม
ใช่
ไม่งั้นก็ไม่ได้ทานที่ร้านนะครับต้องสั่งกลับบ้านอย่างเดียวนะ
ใช่ อืม อืม อร่อยจริงคุณผู้ชม ใครที่ ชอบทานเป็ดนะ ตักแนะนำเลย อืม แล้วก็ต่อไปเป็นคากิ อืม อืม เพิ่มคอลลาเจน อือหือ อือหือคุณผู้ชม อืม อืม
น้ำซอสพี่เขาฉ่ำมากนะ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากน้ำซอสพี่เขาฉ่ำ
หมูอย่างดีอ่ะ อือหือ
ที่ของพี่เขาจะมีน้ำเอ่อ
น้ำซุปใช่ปะ
น้ำ ใช่เป็นน้ำสต๊อกน้ำซุป
เออแต่แต่แต่จริงๆเขาเขาให้ราดเลยเหรอเอาจริงๆนี่ตาไม่เคยกินจริงๆ
ใช่
ก็ราดก็ได้หรือว่าไม่ราดก็ได้
ราดก็ได้ ใช่ครับ
แต่ก็จะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอเธอ ใครที่อยากมาเพิ่มคอลลาเจนเนี่ยได้เลยนะร้านนี้ <laughs> อืม อืม ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย ขอลองน้ำหน่อย อืม น้ำก็จะมีความหอมขิงด้วยนะ
ใช่
ออกหวานนิดๆกลมกล่อมเลยอืมอร่อยมากค่ะพี่ก็วันนี้ก็อยากให้พี่เขาฝากร้านนิดนึงให้ เอฟ ซี ชวนชวน เอฟ ซี มาชิมนะคะ
ได้ค่ะก็ขอฝากร้านหมงก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะคะตั้งใจทำมากๆเพิ่ง renovate ร้านเลยค่ะอยากให้ลูกค้ามาแบบได้นั่งทานสบายๆอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เป็นห้องแอร์เลย ค่ะ
ใช่ฝากร้านด้วยค่ะร้านนี่เปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
จ้ะเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
หยุดทุกวันพุธนะคะ
อืม
ใช่ค่ะช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือร้านไม่หยุดเลยเปิดเปิดทุกวัน
ค่ะ
มาได้เลย
ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ เอ่อศูนย์เก้าห้าเก้าหกแปดหกหกหกสี่ค่ะ นิวโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ
โอเค ยกเว้นตอนกลางคืนนะ
<laughs> แต่ว่าถ้าโทรมาสั่งข้าวอะไรเงี้ยคือได้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืมโอเคได้ตลอดเลยค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับตักด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ